สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาลุยหมายอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะครับทุกท่าน ดูครับ นี่ โหน้ำใสปิ๊งๆเลยทุกคนนี่ ผมก็ตั้งเรืออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณสิบโมงนะครับทุกคน น้ำใสมากครับผมใสแบบเห็นติดพื้นเลยครับ ครับวันนี้พวกเราก็ มาลุ้นดูกันนะครับ ว่าจะเป็นไงนะครับเนาะ ผมก็มากับ ชุดผมนี่เลย ชุดปลาแรดนี่แหละ <laughs> ครับก็ในส่วนของคลิปปลาแรดนะครับ คือ ก็มีหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะติชมอะไรก็ถือว่าดีนะครับเนาะ อ่ามันเป็น จริงๆผมยิงได้เลยแหละ แต่ว่ามันมาเป็นครอบครัวใหญ่เลยอะแล้วก็ ปลาแรดน่ะมันจะไม่เหมือนพวกปลานิลพวกปลาชะโดอะไรปลาช่อนอะไรพวกนี้เนาะที่มันแบบเห็นทั่วไปไง นานๆเราจะเห็นแบบกลุ่มเป็นฝูงสวยๆขนาดนี้ทีครับผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่ได้ยิงครับเนาะ ยังไงก็ต้องขออภัยพี่นานาทุกท่านเลยครับก็น้อมรับทุกคำติชมนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาลุยหมายลำเชียงไกรครับก็มาลุ้นดูปลาชะโดครับทุกท่าน นี่เลยครับเหยื่อผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ วันนี้นะครับผมก็จะใช้เหยื่อนี่เลยครับ อ่า พอดีปลาดุกร้านปลาดุกปิดนะครับเนาะผมก็เลยซื้อโครงไก่มาแทนเลยครับนี่ ซื้อโครงไก่มานะครับก็มัดแล้วก็โยนอ่อยได้เลยครับ จริงๆเป็นเป็นปลาดุกจะเข้าดีกว่านะครับเนาะปลาดุกจะเข้าดีกว่า ไปครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเครื่องนะครับอยู่ข้างบนเนาะ เครื่องมาใส่ตรงนี้เลยครับแล้วก็ ผมไปดูหมายเรียบร้อยแล้วเห็นปลาชะโดอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นไง ลุยกันเลยครับทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ปลาชะโดทิ้งทิ้งลูกคอกไปแล้วนะครับเนาะมันจะหาตัวยากมากแล้วก็สีของปลาชะโดจะแตกต่างกันไปนะครับแต่จะไม่มีสีเขียวแบบ อลามอลามเหมือนช่วงเขาจับคู่นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นสีขาวๆที่ซีดเทาๆดำๆบางๆประมาณนั้นนะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวผมเคลียร์ของเดี๋ยวเราเจอกันอีกที่ที่หมายครับลุยกันครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เอาละเอาละ หนึ่งกิโลน่าจะได้นะตัวนี้ เห็นรอดูแล้วรอดู มันเห็นผมแล้ว ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว มันไม่จิบนะครับไหลมาแล้ว อย่าบอกนะว่ามันจะมามองผมอะ ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว อืม ไหลมาแล้ว ไหลมาแล้ว น้ำใสปิ้งเลย อืม ผมจะนิ่งเหมือนขอนไม้เลยเนี่ย แบบนิ่งสุดๆเลยเนี่ย ดูแบบนี้มาอยู่ลึกเนี่ย มันไม่ขึ้นเลยเสี่ยงโชคเอานะครับเนาะ รอจังหวะก่อนดีกว่า ใจเย็นนะ รอก่อนรอก่อน โอ้ อยากได้ฉากสวยๆไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน อยากได้ช็อตสวยๆอ่ะ อืม ตอนนี้ลมก็เริ่มเข้าแล้วนะครับตรงนี้ครับ ลมมันเริ่มเข้าแล้วทุกคน มองตัวยากนะเดี๋ยวเราย้ายอีกหนึ่งจุดแล้วกันนะครับเนาะสำหรับตัวที่เราจะยิงตรงนี้ครับ ผมกะว่าจะร้อนมันสวยๆสักหน่อยเนาะแต่ว่ามันไปแล้วครับรุ่นโลกว่านี่แหละครับโลกว่าไม่น่าถึงสองเราเต็มที่แค่สองเนี่ยน้ำมันใสเนาะ น้ำมันใสนะเราเห็นแบบนั้นนะออกมาตัวก็จะค่อนข้างใหญ่ครับ จุดตรงนี้ก็เจออยู่แค่ตัวเดียวนะครับเนาะเจอแค่ตัวเดียวก็มีมาสองตัวแหละแต่ว่าตัวเล็กกินเหยื่อตัวใหญ่ไม่กินเหยื่อ เดี๋ยวเราย้ายไปอีกหนึ่งจุดแล้วกันนะครับเนาะ ไปครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งจุดว่าจะเจอตัวไหมครับจุดนี้ เจออยู่สองตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่ครับไปเดี๋ยวเราย้ายอีกหนึ่งจุดกันครับผม ตัวนึงอยู่นู่น ใช้ได้เหรอ เอามาจิบก่อน จิบมันจิบ เดี๋ยวลองจิบ น้ำมันใสทุกคน ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โลกว่าได้สบายไปนี่ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ ยังไม่อยากยิงอ่ะมันไม่จิบอ่ะ เอาละ โอ้ ข้ามหัวดูมันว่ายหาผมแล้ว อุ้ยสองตัวเลยป้าเอ้ย โอ้ โอ้ข้ามหัว โอ้โห โอ้เสียดายครับอือหือดูดูดู ตัวใหญ่ โอ้ อือหือปวดใจเลยทุกคนเอ้ย โอ้ ตัวหลังโลกว่าตัวแรกประมาณสองโลได้อยู่ โอ้ข้ามหัวมันข้ามหัวมัน อือหือเอาไหมไม่ไม่ ครับทุกคนครับ ช่วงนี้หาปลายากจริงนะทุกท่าน ตอนนี้ลมก็เข้าแล้วนะครับเนาะ ลมก็มาผม โหได้ยิงทีเดียวจริงเลยนะไม่อยากเชื่อนะว่า ช่วงนี้ปลาชะโดตั้งแต่ที่เขา ทิ้งลูกคอกไปนี่ไม่เจอเลยนะครับเนาะหายากมากเลยครับ ผมนั่งทั้งวันเลยนะ นี่ทุกคนดูดิ นี่ก็โหไปสามโมงกว่าแล้วครับทุกท่าน อือผมย้ายมาจุดที่สองนี่ก็ สวยอยู่นะครับจุดนี้ครับแต่ว่าไม่มีตัวเลยอ่ะ โอ้ย ครับทุกคนครับก็ หาตัวค่อนข้างยากทุกท่านหาตัวยากจริง ผมได้ยิงอยู่ทีเดียวเลยนะ ทีเดียวจริงครับเพราะว่าปลามันไม่มีเลยอะเอาจริงนะ ผมมาตั้งใจหาหาปลามากนะแต่แบบ คือมันไม่มีอะทุกท่านนะครับ ตอนมาน่ะเห็นแวบๆอยู่นะแต่พอเรายิงไปทีเดียวน่ะเงียบเลยผมนั่งมาสี่ชั่วโมงนะโคตรมาราธอนเลยนะเพราะว่าหมายนี้สวยผมไม่ไม่ไปไหนไงจริงๆผมก็เห็นอยู่นะแต่ว่าน้ำมันใสแล้วมันอยู่ค่อนข้างไกลมันไม่กล้าเข้าใกล้มันอยู่แบบไกลมากเลยทุกท่าน เออวันนี้ผมก็แห้วนะครับเนาะ แห้วอีกวันนะครับอืแต่ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็จะสู้ต่อนะครับนะทุกท่าน โอ้โหปลาไม่มีครับจุดนี้ผมว่าปลาค่อนข้างน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยววันหลังผมจะย้ายไปจุดข้างบนนู่นนะครับแต่ว่าพูดถึงตรงนี้ก็สวยนะครับแต่ว่า ปลาไม่เข้าครับน้ำมันใสจัดปลาไม่เห็นเราปลามันอยู่ไกลมากเลยครับ ครับทุกท่านเดี๋ยวผมก็ขึ้นฝั่งเลยแล้วกันนะครับเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ใน อี พี หน้านะครับขึ้นยางจนล้าหมดแล้วทุกท่านไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานเลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมเคลียร์เรืออะไรเรียบร้อยกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับแห้วไม่เป็นไร ใจรักก็เพียงพอครับสวัสดีครับทุกท่าน